นำปีกไก่ปีกกลางนะครับ มาทำเป็นเมนูใต้รสชาติเข้มข้นจัดจ้านเลยครับ เมนูนี้ครับแกงเผ็ดปีกไก่ครับนำปีกกลางมาบ้างๆก่อนนะครับ จะได้สุกง่ายๆ แล้วก็นำพริกแกงใต้เนี่ยครับมาละลายกับน้ำก่อนนะครับ ใส่กะปิหวานไปด้วยนะครับ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ละลายให้แตกตัวก่อนนะครับ เวลานำไปแกงแล้วก็จะได้ไม่ติดเป็นก้อนครับ แล้วก็มาเริ่มตั้งน้ำกันเลยครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปครับ เมื่อน้ำเดือดปุ๊บเนี่ย เชฟก็จะใส่พริกแกงใต้กับกะปิหวานที่เราผสมไว้นะครับ ละลายน้ำไว้ลงไปให้หมดเลยครับ น้ำเดือดก็ใส่ปีกไก่ลงไปได้เลยครับ รอจนกว่าปีกไก่จะสุกหมดนะครับ แล้วก็มาปรุงรสชาติกันโดยน้ำปลาครับ แล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ ให้ส่วนผสมละลายเข้ากัน แล้วก็เข้าเนื้อไก่ให้หมดเลยนะครับ ได้ที่แล้วครับ เชฟก็จะโรยใบมะกรูดซอยลงไปครับ เพิ่มกลิ่นความหอมครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ การปรุงรสชาติเนี่ยแทบจะไม่ต้องปรุงอะไรมากเลยนะครับ เพราะมันมีความเข้มข้นของพริกแกงใต้อยู่แล้ว นี่แหละครับ แกงใต้ใครว่าทำยากครับ ทำกันง่ายๆครับ ลองทำกันดู